ศุภชัยใจเด็ดครับจะไม่ได้ไปต่างประเทศแล้วจริงไหมผมบอกว่าไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็จริง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าอายุของเจ้าอาร์มเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะแล้วฟอร์มช่วงนี้ drop ด้วยแมวมองจากต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มจะไม่มองไปมองนักเตะคนอื่นมากกว่านะครับที่ดาวรุ่งแล้วก็มีความฮึกเหิมมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอเจ้าอาร์มเนี่ยเป็นหนึ่งกองหน้าไทยนะที่สุดยอดมากสำหรับผมเนี่ยแต่ว่าโอกาสการไปเล่นต่างชาติเนี่ยในช่วง peak เนี่ยมันไม่ได้ไปนะและคราวนี้ครับเขาก็คงอาจจะต้องอยู่บุรีรัมย์ยาวหรือแม้กระทั่งโดนบุรีรัมย์ปล่อยตัวนะครับเพราะว่ากองหน้าบุรีรัมย์ตอนนี้เขาใช้ต่างชาติหมดแล้วทั้งบิโซลี่คิดปิมไหนจะโบอาเคียแล้วก็เจ้าแบงค์ในปีนี้อีกอ่ะมาลุ้นกันถ้าเจ้าแบงค์ไปปีหน้าเจ้าอาร์มก็ได้กลับมาแต่ว่าเจ้าอาร์มผมเสียดายฟอร์มเขาจริงๆนะที่ไม่ได้ไปต่างประเทศเนี่ยเพราะช่วง peak นี่เป็นดาวซัลโวไทยลีกแต่ก็ยังไม่ได้ไปต่างประเทศสักทีแม้แต่ในอาเซียนก็ยังไม่ได้ไปโลดแล่นสักทีเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดครับหนึ่งกองหน้าที่ผมเสียดายโอกาสที่จะได้ไปเล่นต่างประเทศแต่เจ้าตัวก็ยังมีโอกาสอยู่เป็นกำลังใจให้ครับหวังว่าสักวันเจ้าอาร์มจะได้ไปเฉิดฉายสักที